เห็นเขามีรถ เห็นเขาขี่รถอ้างเจ้าของก็สิตาย สิไปเผารถเขาถิ่ม เห็นเขามีเฮือน อ้างเจ้าของก็สิไปเผาเฮือนเขาถิ่ม อีพวกมีปมสูนั่น เข้าใจบ่ คนแบบสูน่ะมันมีปม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้องเฮา มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งปิ้งไก่อยู่นะ อีของแท้ มาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดไป ไปธุระในเมือง ถึงข้างทาง เก็บออกข้างทาง หิวหิวมันแซ่บ
งึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก มันเป็นกะอึกกะอัก มันเป็นจึกจึกจักจัก มันเป็นอยากได้จักกัก มันเป็นบ่คึกบ่คัก ตึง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  ตึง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  ตึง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  ต้อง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 